คุณเคยถูกสอนว่าให้ตั้งใจเรียน ให้ทำงานหนัก แล้วชีวิตจะมั่นคงใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่านั่นคือความจริงเพียงครึ่งเดียว และมีความจริงที่โหดร้ายอีก 5 ข้อ เกี่ยวกับเงินที่ไม่มีใครกล้าบอกคุณตรงๆ เพราะมันจะทำให้คุณต้องเปลี่ยนความคิดทางการเงินไปตลอดกาลล่ะครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงอันไม่สวยงามนี้ เพื่อสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เรามาเริ่มกันเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 5 ข้อการเงินฉลาดเกษียณนะครับ การเป็นคนมั่งคั่ง เริ่มต้นจากการเข้าใจกฎของเกมการเงิน และยอมรับความจริงที่คนทั่วไปพยายามหลีกเลี่ยง การหลอกตัวเองว่าทุกอย่างจะดีเอง คือเส้นทางที่ตรงดิ่งสู่ความยากจนครับ วันนี้ผมจะมาเปิดโปง 5 ความจริงโหดๆเรื่องเงินที่ไม่มีใครบอกคุณ ความจริงเหล่านี้จะทำให้คุณตื่นจากภวังค์และผลักดันให้คุณเริ่มลงมือทำอย่างจริงจังเสียที ความจริงโหดๆที่ 1 เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นเลย นี่คือความจริงที่เจ็บปวดที่สุด ทุกครั้งที่คุณได้ขึ้นเงินเดือน หรือได้โบนัสก้อนใหญ่ คุณจะรู้สึกว่าฐานะดีขึ้น แต่แท้จริงแล้วมันอาจจะไม่ได้ทำให้ความมั่งคั่งสุทธิของคุณเพิ่มขึ้นเลยแม้แต่น้อย ความจริงที่โหดร้ายคือ เมื่อรายได้คุณเพิ่มขึ้น รายจ่ายของคุณก็จะขยายตัวตามไปทันที นี่คือกับดักที่เรียกว่า lifestyle creep หรือการใช้จ่ายตามฐานะที่สูงขึ้น คุณเริ่มซื้อรถที่แพงขึ้น เริ่มกินอาหารที่หรูหราขึ้น หรือซื้อบ้านที่ใหญ่เกินความจำเป็น คุณกำลังแลกเงินที่หามาได้อย่างยากลำบาก ไปกับภาระผูกพันระยะยาวที่กินเงินเก็บของคุณไปหมด และตราบใดที่คุณยังคงใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตามรายได้ คุณก็จะติดอยู่ในวงจร หาเงินเก่ง แต่ไม่เคยรวยไปตลอดชีวิตครับ ทางออกเดียวคือ คุณต้องล็อกเป้าหมายการออมและการลงทุนของคุณเป็นเปอร์เซ็นต์คงที่ ทันทีที่คุณได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น เงินส่วนที่เพิ่มขึ้นต้องถูกนำไปลงทุน ก่อนที่คุณจะอนุญาตให้ตัวเองใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใด ๆ ทั้งสิ้น ความจริงโหดๆที่ 2 2. เงินเฟ้อกำลังกินเงินเก็บคุณอยู่ทุกวัน หลายคนรู้สึกปลอดภัยเมื่อเห็นเงินก้อนใหญ่นอนนิ่งอยู่ในบัญชีออมทรัพย์ แต่คุณกำลังถูกหลอกครับ ความจริงที่ว่าเงินของคุณไม่เคยปลอดภัยเลย ตราบใดที่มันไม่ได้ถูกนำไปลงทุน ความจริงก็คือ ทุกๆวันอำนาจการซื้อของเงินคุณกำลังลดลง ด้วยอัตราที่มากกว่าดอกเบี้ยที่คุณได้รับจากธนาคารหลายเท่าตัว การเก็บเงินไว้เฉยๆ จึงไม่ใช่การรักษาเงิน แต่คือการขาดทุนที่รับประกันแล้ว การตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรเลย หรือกลัวความเสี่ยงในการลงทุนเล็กน้อย คือการเลือกที่จะสูญเสียครั้งใหญ่ในระยะยาวอย่างแน่นอน เพราะคุณกำลังอนุญาตให้เงินเฟ้อทำลายความฝันทางการเงินของคุณอย่างช้าๆครับ คุณต้องเข้าใจว่าความเสี่ยงที่แท้จริง และเริ่มเรียนรู้การลงทุนเพื่อเอาชนะอัตราเงินเฟ้อให้ได้ แม้จะเริ่มต้นด้วยความเสี่ยงต่ำที่สุด เช่น กองทุนรวม หรือสลากออมสิน เพื่อให้เงินของคุณเริ่มเติบโต แล้วรักษามูลค่าของมันไว้ได้จริงครับ ความจริงโหดๆที่ 3 3. ไม่มีใครแคร์เรื่องการเกษียณของคุณเลย นี่คือความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับ อนาคตทางการเงินของคุณเป็นความรับผิดชอบของคุณ 100%คุณไม่สามารถหวังพึ่งใครได้เลยทั้งสิ้น การคาดหวังว่ารัฐบาล สวัสดิการสังคม หรือแม้กระทั่งลูกหลาน จะมอบชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายหลังเกษียณนั้น คือความคาดหวังที่ผิดพลาดและไร้เดียงสามากครับ ระบบสวัสดิการมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คุณอดตายเท่านั้น แต่ไม่ได้มีไว้ให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายตามที่ต้องการ และลูกหลานของคุณก็มีภาระทางการเงินของพวกเขาเองที่ต้องดูแล การไม่วางแผนการเกษียณตั้งแต่เนิ่นๆ คือการตัดสินใจที่จะมีชีวิตที่ลำบาก และต้องพึ่งพาคนอื่นในวัยชราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณต้องปฏิบัติกับเงินออมเพื่อการเกษียณเหมือนกับเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นที่สุด ตั้งค่าให้มีการหักเงินเข้าบัญชีลงทุนเพื่อเกษียณโดยอัตโนมัติทันทีที่เงินเดือนเข้า และอย่าแตะต้องเงินส่วนนั้นเด็ดขาด เพราะนั่นคือการจ่ายเงินล่วงหน้าเพื่ออิสรภาพของตัวคุณเองครับ ความจริงโหดๆที่ 4 4. ค่ารักษาพยาบาลคือภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดต่อความมั่งคั่ง คุณอาจจะมีเงินเก็บหลักล้านบาท แต่ความจริงที่น่ากลัวคือ เงินทั้งหมดนั้นสามารถถูกทำลายได้ภายในเวลาไม่กี่เดือน จากโรคร้ายแรงหรืออุบัติเหตุเพียงครั้งเดียว ค่ารักษาพยาบาลในวัยชราคือค่าใช้จ่ายที่พุ่งสูงขึ้นเร็วกว่าค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ทั้งหมด การไม่มีการวางแผนสำหรับสุขภาพ หมายความว่าคุณกำลังปล่อยให้ความเสี่ยงทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดมาคุกคามเงินเก็บทั้งหมดของคุณ เงินที่คุณตั้งใจเก็บไว้เพื่อท่องเที่ยว หรือเพื่อความสุขหลังเกษียณ จะถูกดูดออกไปเพื่อรักษาชีวิต ซึ่งทำให้คุณต้องกลับไปทำงาน หรืออยู่ด้วยความยากลำบากในวัยที่ร่างกายไม่ไหวแล้ว คุณต้องจัดการความเสี่ยงนี้ตั้งแต่เนิ่นๆ ด้วยการทำประกันสุขภาพ หรือประกันโรคร้ายแรงที่ครอบคลุม ในขณะที่คุณยังอายุน้อย และเบี้ยประกันยังไม่แพงจนเกินไป อย่ามองว่าประกันคือค่าใช้จ่าย แต่ให้มองว่าประกันคือกำแพงป้องกันเงินเกษียณของคุณ ไม่ให้ถูกทำลายจากปัญหาด้านสุขภาพครับ ความจริงโหดๆที่ 5 5. การสร้างความมั่งคั่งต้องเจ็บปวดในช่วงแรก คนส่วนใหญ่มองหาหนทางที่ง่ายในการรวย แต่ความจริงที่คนรวยรู้คือ การออมและการลงทุนอย่างจริงจังในตอนเริ่มต้นนั้น ต้องอาศัยการเสียสละและความเจ็บปวด ถ้าการออมเงินของคุณไม่ได้ทำให้คุณต้องตัดสิ่งที่คุณอยากได้ออกจากชีวิตเลยแม้แต่น้อย นั่นหมายความว่าคุณยังออมเงินไม่มากพอที่จะสร้างความแตกต่างได้ การยอมรับความจริงข้อนี้ทำให้คนรวยสามารถชะลอความสุขได้ในระยะสั้น เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่าในระยะยาว ในขณะที่คนส่วนใหญ่มักจะเลือกความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ และต้องเผชิญกับความยากลำบากในวัยเกษียณ คุณต้องยอมรับความเจ็บปวดของการตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นในตอนนี้ หาวิธีที่จะทำให้การออมเงินของคุณเป็นแบบบังคับออม และห้ามแตะต้องเงินก้อนนั้นเด็ดขาด เพราะทุกๆการเสียสละที่คุณทำในวันนี้ คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นอิสรภาพทางการเงินของคุณในวันหน้าครับ การเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ฝังลึกมานาน อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งเลยครับ แต่ผมอยากให้คุณเชื่ออย่างหมดใจว่า การกล้าเผชิญหน้ากับความจริงโหดๆเหล่านี้ คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการควบคุมการเงิน และกำหนดชีวิตตัวเอง เมื่อคุณเปลี่ยนจากการรอเงินเหลือมาเป็นการบังคับออม เมื่อคุณเข้าใจการทำงานของเงินเฟ้อ และเมื่อคุณเริ่มป้องกันความเสี่ยงด้านสุขภาพ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่งคั่ง และอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ ขอแค่คุณเริ่มต้นวันนี้ด้วยความตั้งใจจริง ขอให้คุณอดทนและสม่ำเสมอ และจำไว้ว่าทุกๆการตัดสินใจที่เด็ดขาดที่คุณทำในวันนี้ จะส่งผลที่ยิ่งใหญ่ต่อการเกษียณอย่างฉลาด และมั่งคั่งในวันหน้าอย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ 5 ความจริงโหดๆเรื่องเงินที่ไม่มีใครบอกคุณ สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ 1. เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น 2. เงินเฟ้อกำลังกินเงินเก็บคุณอยู่ทุกวัน 3. ไม่มีใครแคร์เรื่องการเกษียณของคุณเลย 4. ค่ารักษาพยาบาลคือภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดต่อความมั่งคั่ง 5. การออมเงินต้องเจ็บปวดในช่วงแรก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ